สวัสดีพ่อหนุ่มน้อย ได้ยินเสียงฉันก็ตอบมาด้วย เออ ฉันเกลียดเด็ก หืม
อืมเออ อืม อืมเออ ฮะ พอจะเห็นเพื่อนของฉันไหม อืม อืม อืม
ไอ้กระต่ายนั่นคืออะไรอ่ะ
อืม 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 ที่นี่ไม่เคยมีกระต่ายในพิซซ่าเพกอีกต่อไปแล้ว ไม่มีอีกต่อไป สวัสดีเพื่อน
เอาละเคลียร์
เฟรดดี้ เฟรดดี้ เพื่อนกูตาย เฮ้ยยังไม่ตาย เออว่าไงเฟรดดี้ไอชิบหายผีมาหลอกกู เดี๋ยวก่อนนะ แม่ลางไม่ดีเลยช่วงนี้เนี่ย เสร็จแล้ววะ เออชิบหายแล้วล็อกซี่หลบ
เออ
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 โอ้ยทำไมกูไม่ตายวะเนี่ยเออเดี๋ยวนะ ชิบหายแล้วเกกะลี่
เอ้ย